สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันในวันอังคารที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลุ้นเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ยังอยู่ในศึก FIFA Club World Cup เดินทางมาไกลจนถึงรอบรองชนะเลิศนะครับโปรแกรมรอบรองวันนี้หนึ่งคู่เกมระหว่างฟลูมิเนนเซ่กับทางด้านเชลซีคู่นี้คิกออฟตีสองตรงนะครับรอบรองเนี่ยจะแบ่งเตะวันละคู่นะครับวันนี้หนึ่งคู่พรุ่งนี้อีกหนึ่งคู่เพราะฉะนั้นวันนี้มีคู่เดียวนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะฮะใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะฮะพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลช่วงนี้นะโปรแกรม pre-season กำลังจะมานะครับแล้วก็รวมไปถึงข่าวข่าวในการซื้อตัวขายตัวย้ายทีมคึกคักเลยทีเดียวนะครับใครอยากจะเข้าพูดคุยก็เข้ามาแล้วก็รวมไปถึงใครที่อยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแชร์ทัศนะก็ติดตามได้ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอฝากข้อบอลไว้ด้วยนะครับ อ่ะเช็คความพร้อมครับฟลูมิเนนเซ่โอ้โหมาไกลจนถึงรอบนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยเหมือนกันนะครับรอบที่ผ่านมารอบแปดทีมก็ชนะทีมอัลฮิลามาได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนเชลซีครับมาเรื่อยๆยิ่งเล่นยิ่งดีครับลูกทีมของเอนโซมาเลสการอบที่แล้วก็ผ่านทางด้านพามารัสมาสองประตูต่อหนึ่งเช่นกันคู่นี้มันจะมีจุดสำคัญตรงที่ อ่าตีโก้ซินวานะครับ เซนเตอร์แบ็กตัวเก่าของฟลูมิเนนเซ่เนี่ยก็จะเจอกับทีมเก่าอย่างเชลซีชื่อว่ามาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะไม่มีใครกลัวใครชื่อชั้นเชลซีอาจจะดีกว่าแต่ว่าแหมเรื่องฟุตบอลจนถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับสำหรับทางด้านฟลูมิเนนเซ่เข้าไปเช็คในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับอ่ะเช็คทีมดังของทางด้านบราซิลก่อนเกมรุกก็จะใช้ทางด้านจอห์นอาริอัสจับคู่กับคาโน่เหมือนเดิมตัวปั้นเกมก็จะใช้ทางด้าน โนนาโต้นะครับส่วนมิดฟิลด์ใช้ทางด้านเฮอร์คิวเลสเล่นกับเบอร์ดาวเกมรับสำคัญครับเตียโก้ซินวาซานโตสแล้วก็อิกนาโซประตูใช้ฟาบิโอครับเป็นประตูจอมเก่าวัย สี่สิบสี่ ปีนะครับส่วนเชลซีชุดนี้เกมรุกถือว่าค่อนข้างครบเครื่องได้เจ้าเปโดเข้ามาสู่ทีมทำให้ตัวเลือกมีทั้งเจ้าเปโดนะครับแล้วก็ รวมไปถึงโคพาเมอร์เปโดเนโตแล้วก็เอ็นคุนคูนะครับจริงๆเชลซีเนี่ย มีตัวแบนคือเลวิโควิลกับทางด้านเลียมดีลับสองตัวแต่ก็ยังได้ทางด้านเจ้าเปโดเข้ามาเสริมทัพมิดฟิลด์ตรงกลางถือว่าแน่นปึกเลยนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสเล่นกับมอยเซสไกเซโดเกมรับริชเจมโทซินอาราบิโอโยนะฮะบาเดชิลแล้วก็แบ็กซ้ายคูคูเรยาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสอ่ะคู่นี้นะผมก็เชื่อว่าน่าจะเล่นด้วยความระมัดระวังเพราะว่ามันเหลืออีกก้าวเดียวก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับแต่ผมชอบเชลซีนะผมเห็นเชลซีของเอนโซมาริสกาในทัวร์นาเมนต์เนี่ยบางทีมก็อาจจะ มีการลองทีมไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่แต่เห็นเชลซีเล่นเนี่ยมุ่งมั่นทุกเกมเพราะฉะนั้นรูปแบบวิธีการเล่นของเชลซียิ่งเล่นยิ่งดีอ่ะวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีมุมเบียดเอาชนะฟลูมิเนนเซ่ไปได้นะครับเกม FIFA Club World Cup รอบรองชนะเลิศคู่แรกอ่ะเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงไปที่เชลซีครับส่วนในหนึ่งรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรอบคัดเลือกรอบแรกก็เป็นทีมเล็กๆชาติเล็กๆที่มาเล่นกันนะครับก็อีกคู่หนึ่งผมชอบทางด้านโนอาโนอาปีที่แล้วเนี่ยเล่นในศึกฟุตบอล ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ถือว่าโชว์ฟอร์มดีเลยเหมือนกันเป็นทีมดังจากทางด้านอาร์เมเนียอ่าวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับบูนักโนตอ่าเป็นเกมแรกก็เชื่อว่าถ้าอยากจะเข้ารอบสองเข้ารอบต่อไปทางด้านโนอาก็น่าจะชนะได้นะครับลุ้นไปที่เม็ดที่สองผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงสองลูกนะค่ำคืนวันอังคารนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพชอบเชลซีส่วนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกชอบทางด้านโนอานะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ